ดีค่ะวันนี้น้องข้าวหอมนะคะ ก็จะมารีวิวสติ๊กเกอร์100แผ่น ถ้ารวมกันมันก็จะเป็น200แผ่นนะคะ เริ่มจากอันนี้ ก่อนเลย เอ้ย เอาเป็นอันนี้ อันนี้ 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 โอเคค่ะ เริ่มกันเลย
กี่บาทอ่ะ เท่าไหร่เอ่ย กี่บาทนะมะ
60 กว่าบาท 86 บาท 86 บาทต่อหนึ่งกล่อง
60
หนึ่งกล่อง86 บาทนะครับ
ไม่แพงเลย
เดี๋ยวขอปรับไฟแป๊บนะครับทุกคน
ไม่แพงเลยทุกคน ก็จะ ตัดตั้งแต่ตรงนี้ไม่รู้มันจะ
โอเค
ก็ มันแกะยากมากเลย เนี่ยได้แล้ว
เอาแกะเองเลยแกะเองเลยทำเองเลยครับ
แป๊บนึงนะคะ
ทำไปเลย
ว้าวว้าวได้แล้วทุกคน ก็จะแกะไปเลยแกะไปเลยทุกคน ทิ้งตรงไหนก็ทิ้งตรงนั้นไปเลยค่ะลูก ได้มาเลยทุกคนน้องน่ารักมาก ว้าว ก็ จะกลายเป็นต้อง ถอดน้องออกมาก่อน แล้วก็แบบจัดให้ต้องเรียบร้อย ก็ <coughs> อย่างแรกที่เราเจอนะคะก็จะเป็นที่หนีบ นะคะ มันจะหนีบแบบ นี่ <laughs> แล้วก็เก็บไปก่อน ก็เดี๋ยวค่อยหนีบ มันจะมีหลายหลากสีมาก อันแรกก็จะเป็นอันนี้นะครับ เราจะแยกแบบ อันนึงมุงมิง อันนึงไม่มุงมิง แล้วก็อันที่สองเป็นน้องหมีกับเทียแล้วก็ดาวอะไรต่างๆพวกนี้นะคะ มาให้เสกคาถานะคะ เจ้าหญิงนะคะ ตัวนี้เป็นเจ้าหญิงนะคะ เจ้าหญิงนี่ เห็นไหม นี่แล้ว มันจะมีแบบโทนม่วง โทนชมพู โทนทุกอย่างนะคะ นี่ก็จะเป็น โทนชมพูนะคะ แล้วก็จะแยกโทนม่วง โทนชมพู โทนอะไรต่างๆ นี่โทนม่วงได้หลายอันแล้ว โทนม่วงกับโทนชมพูนะคะ อันนี้โทนชมพูกับโทนม่วงแบบลายก็อาจจะไม่ซ้ำกันเนาะ เยอะมากเลย อันนี้เป็นโทนชมพู โทนชมพูอันนี้เป็นโทนม่วงนะคะโทนม่วง อันนี้ก็จะเป็นโทนม่วงเหมือนกัน เนาะ อันนี้อะไรอ่ะ ไม่รู้ไม่ต้องรีวิวนะคะ อันนี้โทนม่วงโทนม่วงรู้สึกว่ามันจะเยอะมากเลยนะคะ อันนี้ก็โทนม่วงอันนี้แบบ โทนชมพูนะก็แบบให้ดูทุกลายเลยอันนี้ โทนชมพูน้องเหมียวเหมียวน่ารักมากเลยทุกคน อันนี้โทนฟ้าเพิ่มโทนฟ้ามาด้วยดีกว่า อันนี้ก็เป็นโทนฟ้าอมเหลือง ได้อยู่ได้อยู่ อันนี้โทนน้ำเงินโทนม่วงโทนน้ำเงินเรียกไม่ถูกละ โทนชมพูพิงค์ นี่ก็โทนชมพูพิงค์เหมือนกันครับโทนชมพู โทนชมพู ชมพูไม่ใช่ชมพูโทน อันนี้ก็จะเป็นโทนฟ้า โทนม่วง โทนชมพูไป ไหนก็ไม่รู้โทนม่วง โทน ม่วง โทนม่วง โทนม่วง โทนชมพู ก็เมื่อกี้โทนชมพูนะอีกสองอันนะคะ อันนี้ก็เป็นโทนชมพูโอเคแป๊บนึงเดี๋ยวเราขอเคาะก่อนเคาะน้องให้เป็นแบบ ก๊อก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  เคาะน้องก่อนนะคะทุกคน อันนี้อ่ะบอกเลยว่าใช้งานได้ดีมากก็จะเป็นแบบ เอาสติกเกอร์ออกได้ง่ายเนาะไม่ต้องแกะแบบ แกะอันนั้นอยู่แกะสติกเกอร์แบบนานๆมันจะไม่ได้แบบ มันจะไม่ได้ใช่ไหมทุกคน โทนฟ้าก็แบบได้เพิ่งได้3อันอยู่เลยทุกคน ก็มีโทนอื่นอีกจัดก่อนจัดไป ก็แบบของมันรกจริงๆเลยอ่ะ มันก็จะเป็นปกหน้าของชมพูนะคะ แต่ทำไมมันมีโทนลูกโทนอันอื่นเข้ามาอันนี้ก็จะเป็นโทนชมพู
เสียงดังๆหน่อยนะคะ
โทนชมพูค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโทนชมพูเหมือนกันอันนี้ก็โทนชมพู2อันนะคะ อัดคลิปยาวๆไปเลยทุกคน เราจะเอาแบบแยกโทนชมพูเหมือนเดิม อันนี้ก็จะเป็นโทนชมพูนะคะ อันนี้โทนฟ้าโทนฟ้าเนี่ยโทนฟ้า โทนฟ้าไม่รู้โทนไหนแหละเพราะมันมีสีชมพูเข้ามาด้วยอันนี้โทนฟ้าน่ารักมากโทนฟ้า อันนี้ก็โทนฟ้าให้น้องโทนฟ้าไปเลย อันนี้ไม่รู้โทนอะไร โทนขาวมาด้วยเหรอ ก็จะมีแค่โทนฟ้า เอ้ยมีโทนเขียวด้วยทุกคน โทนเขียว เอาโทนเขียวมาก่อน ได้แยก ได้แยก ตอนนี้มีโทนชมพู โทนฟ้า โทนเขียว โทนม่วงนะคะทุกคน อันนี้โทนเขียวอ่ะเป็นโทนเขียวก็แล้วกัน เพราะว่ามันมีเขียวผสมด้วย อันนี้โทนม่วง โทนชมพู โทนพิงค์ เอาแบบ ไทยบ้าง อังกฤษบ้างนะทุกคน เดี๋ยวทุกคนจะเบื่อ
เป็นสติ๊กเกอร์ใช่ไหม
มันเป็นสติ๊กเกอร์ไดคัท ไม่รู้ไดคัทไดไม่คัทเลย เพราะว่ามันติดกันมากเลยจ้ะ อันนี้เป็นกล่องม่วง อันนี้โทนชมพู กล่องม่วงกับโทนชมพูมันน่าจะไม่เหมือนกันเนาะ ยุบ ก็เลยต้องมาจัดเนี่ย เพราะว่ามันแบบ นี่ไง มันเลอะอ่ะมันเลอะ มันเลอะ โทนเขียวน้องหมีน่ารักมาก น้องหมีเป็นจุดเด่นกับ เจ้าหญิงนิทรา <laughs> ก็เป็นจุดเด่นเลย ก็เป็นจุดเด่น จุดเด่นนะ จุดเด่น โทนพิงค์ โทนชมพู โทนม่วง โทนเขียว หรือว่าโทนดอกไม้ โทนอะไรดี ถ้าน่ารักก็จะเป็นโทน ชมพู จำชื่อไม่ได้แล้วดิ
นี่ให้ดูชัดๆให้ดูชัดๆนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคน
โทนชมพูค่ะนี้
นี่เป็นประมาณนี้นี่น้องต้องโชว์แบบนี้นี่ต้องโชว์แบบนี้
เอ้า อันนี้แอบหลุดมาหนึ่งอันนะคะดิ
แอบดุดนะจ๊ะ แอบดุดนะจ๊ะแอบดุดนะจ๊ะ
แล้วก็อันนี้เป็นโทนม่วง อันนี้คือแบบเรียบร้อยแค่2อันเองปะ แต่อันอีก
เดี๋ยวเราก็จะแยกใส่ในนี้ใช่ไหม
สี่ ใช่ค่ะจะแยกแบบอันหนึ่งเนาะ
นี่ก็สวยนะครับนี่
อันนี้เป็นโทนม่วงนะคะ อันนี้เป็นโทนชมพู ทุกคนจะได้เห็นชัดๆเนาะ
นี่โทนม่วง
อันนี้เป็นโทนอะไรดี โทนเขียว โทนเขียว อันนี้เป็น
นี่โทนเขียว
อันนี้โทนชมพูเนาะ อันนี้ก็จะเป็น
เยอะ เยอะมากครับทุกคนครับ
โทนชมพู แล้วก็
รีวิว กันไม่หมดเนาะ เดี๋ยวก็รีวิวกันเรื่อยๆเลยครับ
นี่นะคะ
นี่แค่กล่องแรกใช่ไหม
กล่องแรก ไม่รู้กล่องต่อไปมันจะไหวไหมทุกคน อันนี้โทนฟ้า โทนฟ้าเป็นเจ้าหญิงแมว น่ารัก อันนี้เป็นโทนเขียว เจ้าหญิงเขียว ตั้งชื่อเจ้าหญิงเขียวไปแล้ว อันนี้จะเป็น โทนม่วงกับโทนชมพู ชมพูม่วงนะคะ
รีวิวให้เห็นชัดๆด้วยสิเวลารีวิวอะ เช็คเวลานิดนึง
นี่ค่ะ
นี่ เก่งมาก ฝากสนับสนุนน้องข้าวหอมด้วยนะครับทุกท่าน
นี่คือ อันนี้เป็นโทนชมพูค่ะ มันรู้สึกมันลุกจริงๆเลยทุกคน อันนี้ก็จะเป็นโทนฟ้านะคะ โทนฟ้า โทนชมพู 3อันนะทุกคน
นี่นะครับทุกคน นี่ดู เยอะมากๆทุกคน
อันนี้ก็จะเป็นโทนชมพูอีกนะคะทุกคน โทนชมพู โทนชมพู แล้วก็โทนชมพู เราจะแยกโทนชมพูโทนม่วงอะไรนะคะ
นี่โทนม่วงโทนม่วงก็อยู่ในลักษณะนี้นะครับทุกคนครับ
โทนชมพูครับ
นี่โทนสีม่วงนี่
แต่ว่าน้องว่าสีชมพูเยอะกว่านะ ดูสองอันนี้ก็แบบ มันน้อยนิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร อันนี้เราจะยกให้เป็นโทนฟ้านะคะ โทนฟ้าไป
โทนม่วง
แต่มันจะมีโทนชมพูเข้าไปด้วยก็ไม่เป็นไร อันนี้โทน ชมพูค่ะ โทนชมพูกับโทนม่วงค่ะทุกคน ไม่รู้อันนี้โทนชมพูหรือเปล่านะคะ เพราะว่า มันมีเขียวอยู่ด้วย เอาเขียวไปด้วย อะ
เขียวมาค่ะ
เขียวตรงนี้
มา
โทนม่วงนะคะ โทนม่วง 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 โทนม่วงค่ะ โทนม่วง โทนชมพูค่ะ โทนชมพู โทนชมพูเยอะ มาก เยอะมากมากเลยทุกคน โทนชมพู ใช่ไหม ใช่ โทนฟ้าค่ะ แล้วก็เราจะมาจัดกันนะคะ อย่างแรกเลยเราก็จะต่อ
ไหนให้ดูกล่องก่อน
กล่องก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เราเว้นไว้อันนึงจะได้ให้ทุกคนดูว่าติดอะไรได้บ้างนะคะ แต่ว่าเราจะไม่รู้ติดอะไรดี เราก็เลยแบบติดของตกแต่งดีกว่านะทุกคน มันจะมีแบบ2ช่องเราต้องแยกคนละ2อัน โทนชมพูก็จะเป็นอยู่ตรงนี้มัน อันนี้เกิน ป๊าบอกว่าไม่ใช่อยู่ดีๆไปแจกเพื่อนหมดนะ หนูไม่เคยไปแจก ไม่เคยไปแจก แต่ว่า ต้องนำไปใช้นะคะทุกคน ถ้านำไปใช้มันก็เหมือนแบบมันว่างเปล่านะ เอานี้ มันเริ่มวุ่นวายแล้วไง ตรงนี้
นี่ มาในส่วนของกล่องนะครับ มันก็จะมีตัวล็อกให้แบบนี้
อันนี้นะคะก็จะเป็น
กล่อง
หน้ากล่องนะคะ
วันนี้เรารีวิวแค่สีชมพูนะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปเราจะมารีวิวกล่องนี้กันนะ
อย่าลืมป๊าป๊าอย่าเพิ่งก่อน
ครับ
ก็จะเป็นเหมือนที่เราบอกเลยนะคะ เอาวันนี้มาก่อนเราจะเอาเป็นโทนนก น้องฟ้านะคะนี่ โทนน้องฟ้า แป๊บนึง เอามาติดโต๊ะเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็แบบ ต้อง มันต้องอันนี้ มันต้องอันนี้ มันต้องอันนี้อะไรอันนี้ มันต้องบีบอันนี้ก่อนนะคะ แล้วก็แบบ ทำยังไงเนี่ย หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะทำยังไงดีบ้าง ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ น่ารักมากเลย
ก็ติดในกล่องสิ
ก็
ติดในกล่องก็ได้ นี่ลองติดให้ดูนะครับ
นี่ค่ะ นี่นะคะ อย่างแรกก็เลยเอาลูกพีชใช่ไหม
ใช่
โอเคค่ะ แล้วก็อันต่อไปนะคะ ก็จะเป็น น้องฟ้า เอาเป็นน้องโบโบโบ นี่ค่ะโบ อู้น่ารักมากเลย ก็จะติดตรงไหนดี
ติดบนหน้ากล่องสิ
หน้ากล่องเต็มแล้ว
หน้ากล่องเต็มแล้ว
หน้ากล่อง
ติดโบก็ตรงไหนก็ได้ค่ะ ติดไปเลย
ข้างหลังไหม
ข้างหลังไม่ได้สิ นี่ติดกระเป๋าก็ได้
มันเดี๋ยว ติด
นี่ ติดกระเป๋านมก็ได้
ยังไม่เสร็จ
นี่นะครับทุกคน นี่หลังติดแล้วเป็นแบบนี้
ติดแล้วก็จะสวยเลยค่ะ
ต่อไปดอกซากุระใช่ไหม
ใช่ค่ะ นี่ค่ะดอกซากุระ ก็จะติดข้างๆกล่องนะคะ ให้มัน ตกแต่งเหมือนตัวเราเองนะคะ ตกแต่งก็จะแบบนานๆนิดหน่อย เพราะว่า มันต้องใช้เวลานานไงทุกคน แต่น้องเมียน เราจะเก็บไว้นะคะ ติดมั่วๆไปเลยทุกคนติดได้เลยนะคะ
สติ๊กเกอร์เยอะจัดครับวันนี้เยอะจัดจริงๆ
มันน่าจะเกิน200แผ่นแล้วทุกคน ใช่ไหม นี่ น้องฟรุงฟริงนะคะฟรุงฟริง ก็ต้อง เราไม่ได้เป็นมือเซียนเราก็เลยแบบ ต้องบีบไปช่วยน้องหน่อย พอดูว่าได้แล้วเราก็ลงไปเลยจ้า ลงตรงนี้ลูกพีช เบอร์รี่
แล้วหมีอาจจะติดตรงไหนหมีติดกระเป๋าเปล่า
เอาติดกระเป๋าค่ะ
ติดกระเป๋านะ
เพราะว่าหมีน่าจะเหมาะกับกระเป๋าหนูที่สุดเลยเพราะว่า
แกะหมีเลยนี่
วันก่อนหนูก็
ติดหมีนะครับทุกคน ติดเลย
จะได้เป็นกำลังใจในการเรียนค่ะทุกคน
นี่ติดน้องหมีแล้วนะครับทุกคน
แล้วก็ใส่อุปกรณ์ไว้เลยค่ะทุกคน อุปกรณ์ก็จะเป็นที่หนีบนะคะหนีบที่หนีบ ใส่ไว้เลยตรงนี้ แล้วก็
เขาแถมที่หนีบมาให้ด้วยใช่ไหม
ที่หนีบค่ะ
โชว์ที่หนีบหน่อยนี่ค่ะ
นี่ค่ะ สามารถเปิดฝาได้ พอเปิดก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ แล้วก็พอใส่ก็จะเป็น ประมาณนี้ มันจะคีบไม่ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเราเก็บไว้มันอาจจะเซียนไปกว่านี้ก็ได้
นี่กล่องนะครับเพื่อนๆครับ นี่น้องๆหนูๆดูนะครับนี่ใครจะซื้อก็อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่วันนี้รีวิวกล่องนี้นะครับคลิปต่อไปเราจะมารีวิวกล่องสีฟ้ากันโอเคไหม
กล่องนี้ โอเคค่ะ
โอเคเอาวันนี้พอแค่นี้ก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายทุกคนฝากติดตามด้วยค่ะ
บ๊ายบายฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องน้องข้าวหอมพี่โบ๊ทด้วยค่ะสวัสดีค่ะ